สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินวันนี้ค่ะ เสนอตอนการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ถูกทารุณกรรม โดยบุคคลในครอบครัว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับรายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดิน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่ถูกทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัว ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ได้ให้คำนิยามของเด็กว่าเด็กหมายถึงบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงบุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส และได้ให้ความหมายของเด็กที่ถูกทารุณกรรมเอาไว้ว่าเด็กที่ถูกกระทำหรือละเว้นการกระทำให้ปราศจากซึ่งเสรีภาพ หรือเกิดอันตรายต่อกายหรือจิตใจ หรือเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือเด็กที่ถูกใช้ให้กระทำหรือประพฤติในลักษณะที่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ ดังที่ท่านจะเห็นได้จากกรณีบุคคลในครอบครัวได้ใช้เด็กให้ไปทำงาน ซึ่งมีลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อสุขภาพหรือสวัสดิภาพของเด็ก เช่น ให้เด็กไปเป็นขอทาน หรือให้เด็กไปทำงานในสถานบริการ ซึ่งต้องกระทำงานในเวลากลางคืน อันเป็นการน่าจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายหรือจิตใจเด็ก ซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้ก็เป็นการกระทำทารุณกรรมเด็กตามความหมายในพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ทั้งนี้ถ้าท่านพบเห็นเด็กซึ่งถูกทารุณกรรม ท่านสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง และพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก ซึ่งก็คือบ้านพักเด็กและครอบครัวที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ โดยเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนั้นมีอำนาจหน้าที่ในการให้ความคุ้มครองเด็ก และสามารถแยกตัวเด็กออกจากครอบครัว ซึ่งมีผู้กระทำทารุณกรรมเด็กได้โดยทันที และเด็กมีสิทธิ์ที่จะได้รับการตรวจร่างกายและรักษาพยาบาล รวมไปถึงได้รับการคุ้มครองและดูแลโดยบ้านพักเด็กและครอบครัว นอกจากนี้พนักงานอัยการก็ยังสามารถที่จะดำเนินการยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ เพื่อให้คุ้มครองเด็กที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว หรือถูกกระทำทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัวได้ เพื่อที่จะให้ศาลมีคำสั่งห้ามมิให้บุคคลผู้กระทำความผิดดังกล่าว กระทำทารุณกรรมเด็กอีก และให้เด็กได้อยู่ในความคุ้มครองดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัว ทั้งนี้สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีสามารถช่วยเหลือเด็กซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีอาญาในการประสานงานเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพและสามารถช่วยเหลือในการเรียกร้องให้มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ในวันนี้นะครับท่านก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กซึ่งถูกกระทำทารุณกรรมโดยบุคคลในครอบครัวนะครับหากท่านได้พบเห็น เด็กซึ่งถูกทารุณกรรมไม่ว่าจะเป็นกรณีใดท่านสามารถมาแจ้งที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายเพื่อที่จะมีการดำเนินการให้การช่วยเหลือเด็กดังกล่าวต่อไป สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาสำหรับรายการสามนาทีกับอัยการแผ่นดินแล้วนะครับผมก็อยากจะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังเสมอมาครับขอบคุณครับ